สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า กับแสงแดดอ่อนๆ พากันออกมาหาอยู่หากิน ตอนนี้เก็บใบยะนางก่อน
พี่น้อง
ทำอะไรนะ มีใบยะนางนี่
เอาไว้แกงหน่อไม้ ออกมาหาหน่อไม้อีกแล้วจ้ะมื้อนี้ แต่สิหาหน่อไปทำซุป
ใบยะนางนี่ก็ตามธรรมชาติเด้อพี่น้อง มันเกิดเองอยู่เด้
เห็นแล้วก็
หมดเลย
เห็นแล้วเก็บไปก่อน ได้บ่ได้บ่รู้หน่อไม้ค่ะ งามอีหลีเนาะ ที่จริงงามกว่านี้จ้ะ น้ำพัดไปเบิดเลย น้ำท่วมแถวนี้
น้ำท่วม มีคราบน้ำ ทางน้ำล่าสุดนี้ เป็นทางไปอยู่ เพราะว่าข้างๆ แล้วก็เป็นของน้ำใหญ่ นี่ดิ
ใบยะนาง สรรพคุณเยอะแยะมากมาย คั้นกินสดได้นี่พี่น้องเอ้ย ดีต่อผู้หญิงด้วยจ้ะ เพิ่นว่าสาวพันปี เนื้อผิวเต่งตึงเหมือน
<laughs>
เป็นสาวตลอด ถ้าผู้ใดคั้นกินสดได้ ที่จริงมันก็กินบ่ยากจ้ะ แต่ว่ามันอยู่ที่ไผสิขยันคั้นเท่านั้นแหละเนาะ
<laughs> นี่ดิ
หนึ่งตะกร้าเลย
ไปแล้ว ไป หาต่อ มีอะไรให้เราเก็บมั่งครับ เดินมาเรื่อยๆ ใกล้ถึงสุมหน่อไม้ของเราแล้ว นู่น ตอนนี้เราเจอผักกินได้อีกแล้ว
ผักกูดจ้ะ
กูด
กำลัง
มันมางามเลย
กำลังงามเลยเด้ ก่อนหน้าน้ำท่วมแถวนี้
<laughs>
ไปเบิดเลย
ทำไมคิดตัวยังอยู่เลย น้ำขึ้นไปถึงข้างบนนู่นครับ จะแตกใหม่ โอ้
ฝากพี่น้องเก็บ เอาเก็บมาถ่ายใกล้ๆ
เอาไปผัด
นี่งามๆ ฝากพี่น้องเก็บเลยก็ได้ ผักเปาะๆ เลยเด้อ
กูด
เอาไปผัด
เก็บนี่ก็เอาบ่
เอา เอา ไปลวกดูก็จะขึ้น
คาบน้ำคือขี้ตมอยู่ได้เนาะ <laughs> ใบที่เป็น
ดูดิเต็มเลย
เต็มเลย
เก็บล้างตะกร้า
เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง
ผมบอกเก็บทางขึ้นก็ได้เป็นยอดสวยๆ
ยอดม้วนๆ ผักกูด หลายคักแถวนี้ ผักกูด ผักกูดละง่องละแง่ง โอ้ เต็มเลย เป็นป่าอยู่ ให้แนวอยากแนวกินอีกแล้ว ตามธรรมชาติ เด็ดเปาะเปาะเลย ตัวน้อยๆก็หลายหลาย เพิ่นกำลังแตก อ๋อ เขียวเต็มหมดเลย ไปลวกกินกับขนมจีน กินกับป่นกับแจ่ว เอาไปผัดน้ำมันหอย
ว่าไปเบิ่งในน้ำท่วมตรงนี้
แม่นสติ๊ก มันแตกใหม่นี่ งามงาม ป๊าด เขียวงามขนาด นี่สติ๊กก็ได้กำบักไง
ยอดมันพอดี
หน่อไม้มีบ่มีกะบ่รู้แหละ มันได้แนวกินแหละ
ผัดน้ำมันหอย ลวกกินกับป่นกับแจ่ว ซื้อเพิ่นก็กำหลายสิบได้นี่ เตรียมอุบโอเค อุ้ยมีขวยจะล่อพร้อม มาดิ
<laughs> เก็บเลยสาวติ๊กเก็บเลยจ้า เดี๋ยว ทั่วเบิดแหละ แถวนี้ ป่าเพิ่น แต่เก่าเพิ่นจะเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้ น้ำท่วม แต่เพิ่นแตกใหม่นี่ นี่ดิ แม่นเบิด แม่นเบิด แม่นเบิดเลย โอ้โอ้โอ้ ซื้อตลาดก็กำละ10 บาทพอได้นี่ นั่น เดินกายมาได้จังได มันหลายสติ๊ก เก็บมันมือเลย
หลายจะลายตา
หลายจะลายตา เดินผ่านไปผ่านมาเงี้ย เรียบร้อยโอ้ ทำบักไง
อ่ะพี่น้อง10 บาท ใส่ตะกร้าก็ไปพาพี่น้องไปหาหน่อไม้จ้ะเจอกันยังสิเก็บอยู่ดอกจ้ะแต่
ไปเบิ่ง
มันหลายอยู่เก็บไปเรื่อยๆ
หาหน่อไม้ต่อพี่น้อง พากันกลับมาถึงบ้านแล้วนี่ครับ
หน่อไม้บ่ได้จ้ะพี่น้องมีคนไปเอาก่อนนะบอกเกณฑ์เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นไปหาก่อนจ้ะก็เลยบ่ได้แต่ว่าบ่ได้เขาก็ได้ผักมานี่ดิ
ผักกูด
ผักกูดบักหลายนึงนะแต่ยอดงามๆจ้ะ อดเลยว่าสิแกงหน่อไม้ใบยะนางเขาก็แช่ตู้ไว้มือใหม่เขาก็ไปหาสุ่มใหม่มาแกงเนาะบอกเกณฑ์เนาะ นี่สติ๊กพาพี่น้องลวกผักกูดกินกับข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกจ้ะ นี่ยอดผักกูดงามๆเดี๋ยวสติ๊กเอาไปลวกก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องกินแซ่บๆนำกันจ้า
หน่อไม้ของเฮาก็ นี่ดิที่ปลูกไว้ก็กำลัง แตกหน่อ นี่ครับ เอามาปลูกไว้กำลังแตกเลย เราจะปล่อยเพิ่นเป็นสุ่มก่อน เลี้ยงสัก หน่อนึงก่อนกำลังแตกเต็มเลยนี่ ก็เลยเอาไว้ก่อน พอดีซุปเลยที่นี่เนาะ ไปเลี้ยงต้นเพิ่นก่อนครับ ในลำนี้เขาก็ ลำนี้ใหญ่เขาก็สิได้กินหน่อเพิ่นละบัดนี้รอบหน้า เดี๋ยวรอสติ๊ก ลวกผักกูด แซ่บๆนำกัน
สติ๊กลวกผักแล้วเลย บอกจะมาเอิ้นบอกเคนไปกินได้ป่ะนี่ โถนหญ้าจ้ะพี่น้อง แต่ก่อนที่ไปโถนถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ไปเจอต้นไม้ด่างจากต้นอีหยังบ่รู้หักด่างใบเดียวก็เลยขุดมาจ้ะนี่ดิ มาเห็นมันด่างสวยๆ ต้องรุ่นยอดมันนี่หนาบ่เป็นใบเดียวทั้งต้น แมงกินผักสติ๊ก เขาเอาน้ำซาวเข่ามาฉีดแล้วนี่ แต่ก็นี่ ผักติ้ว ติ้วส้ม ปลูกได้ 3-4 เดือนแล้วจ้ะนี่สูงแล้วเอามาค่ะต้นค่ายคืบนี่จ้ะใหญ่ไวขนาดเลยต้นละ25 บาทซื้อมาจากบ้านเฮาปุ๊ นครพนมใกล้จะได้ใส่แกงเห็ดแล้ว ซอยกันเมื่อวานนี้เบิดมื้อ หลังจากเผาข้าวหลามแล้วลงไปหดทางพู บ่าวเคนว่าอย่างนี้มุมนี้กับข้างทางแบบนี้ กับหย่อมนี่จ้ะ นี่ เมื่อวานนี้ก็ตรงนั้นก็แล้วแหละหย่อมนี่ แรงเลยต้องเฝ้าถอน ถ้าฝนตกแหละมันถอนบ่ได้จ้ะมันแฉะมันเปียก แต่ต้องถอนเอา
มันมีหินมันต้องถอนเอา
เนี่ย ถ้าว่าใช้เครื่องตัดหญ้ากะบ่าวเคนว่าอุ้ยบ่กล้าตัดดอกยันถึงหิน มันสิกระเด็น ย้าน <laughs> ค่อยๆถอนเอาแบบนี้จ้ะ
มันตายนานนำถอนเอาแบบนี้
แม่น
ก็เลย ฝนมาเลยเด้อ
เคยใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดมันบ่ตายจ้ะพี่น้องหญ้าชนิดนี้ค่ะ
มันบ่ตาย
หญ้าอันนี้
มันทนอย่างนี้
จักเขาเอิ้นหญ้าหยัง มันเป็นสุมเป็นกอดอก นี่ยังอยู่หน่อยเดียวนี่จ้ะ
ยังหน่อยเดียวน้ำปลาเจ็บหมดแหละ
ทางพี่ก็ถอนหมดละ
ค่อยทำไป
เหลือแต่หน้าบ้านหน่อยเดียวเนาะบัดนี้เนาะ จะได้แปลนหูแปลนตา มันฮุกหญ้า ใหญ่ไวหญ้านี่ ช่วงฝนตก
ช่วงฝนเมื่อกี้นี่แหละ
2 เดือนบ่
ประมาณนั้น
เนาะ
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ตุลาพฤศจิกาฝนเบิดเดือนเลยคุมื้ออีก เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ถ้าพี่น้องเห็นมื้อละคลิปช่วงนี้หันอย่าถามเด้อถอนหญ้า
เอาเมียนเฮือนไปนำ
เมียนเฮือน
เมียนเฮือนต้อนรับปีใหม่
ไปบ่าวเคน
จ้ะ
ไปกินข้าวปุ้นไป ต้มน้ำปลาแดกก็แล้วแล้ว ลวกผักก็แล้วแล้วหิวเลยได้9 โมงกว่าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวบ่าวเคนค่อยมาถอนต่อเด้อ ว่าไงจีจี้ จีจี้ ไปกินข้าวปุ้นกันจ้า
ว้าวเรียบร้อยแล้ว
ต้มน้ำปลาแดกจ้ะก็จะมีกะปิ น้ำปลาแดก กระเทียมพริกสดสาวติ๊กชอบมันนี่สาวติ๊กก็เลยใส่ลงไปน้ำมันหอมน้ำจ้ะ
น้ำปลาร้าสูตรบ้านเฮาได้นี่เนาะ
แมน แล้วก็ ผักลวก นี่ ยอด
ผักกูด
กูดแล้วก็สาวติ๊กเห็นยอดอันนี้เพิ่นขายอหย่างบ่เคน
ทานตะวันทานตะวันงอก
แม่นแต่ก็สตอซื้อแต่มือผูเกือบลืมมา
อยากได้เม็ดอยู่คือกันอยากมาเพาะ เอาไว้กินเอง
สั่งเอาเลยบ่มีบ่
จักคือกันต้องหา
บ่มีเพจขายบ่อะข้าวปุ้นลงไปเลยจ้ะ ปรุงในนี้เราค่อยเทใส่ปลาเข่าหรือไทยขาด ชึบ ขนมจีน1 กิโล โอเบอร์ดอกครึ่งโลพอ
ทานตะวันงอกมื้อใดเราอยากกินเราก็เพาะไว้ มื้อสองมื้อก็ได้กินเนาะ
ก่อนหน้าสติ๊กปรุงเครื่องลงไปในนี้เลยเด้อจ้ะ สติ๊กใส่ผงชูรสนิดนึงชอบหวานสติ๊กอะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงจ้ะ แล้วก็ตามด้วย เรามีพริกต้มลงไปในนั้นเลย เราก็จะใส่พริกขั่วเพิ่มสีสันนิดหน่อยจ้ะ ส่วนตัวมักกินพริกไอ้นั่นมากกว่า ถ้าบ่จาม
พริกสด <laughs>
จะเอามาต้มนำกันเลยจ้ะ เฮ็ดน้ำไว้ซดพร้อม คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟจ้า มา สาวติ๊กจัดจานก่อนแป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันจ้า
เรียบร้อยแล้วนี่น่ากินขนาดเลยพี่น้อง ปุ้นซาวน้ำปลาแดก กับผักที่เราหามา
น่ากินมาก นี
พาสติ๊กจวด
่ <laughs>
เดี๋ยวโอเคสิกิน
แซ่บพี่น้องมา
ข้าว
บอกเคนว่าบ่กินนำดอก อย่าเจ็บท้องเพิ่นสิกินข้าวจ้ะ
กิน ข้าว
สาวติ๊กซื้อ
ไก่ทอด
ไก่ทอดมานำ สถานสวงพริกเม็ดนี่ มามาพี่น้องแซ่บนำสาวติ๊ก บ่เบิดดอกจ้ะ เดี๋ยวเด็กๆก็ค่อยมาต่อ ตอนนี้ยังไม่ว่าง
นี่แหละพี่น้อง
คำปุ่มๆเลย
หาอยู่หากิน ออกคะแนนเขาออกไปหาพี่น้องพอเจอแนวนึงเขาก็ได้แนวนึงมา
สตอ บ่ได้หยังก็ได้พักหน่อยเนาะบ่เคนเนาะ
แม่นจ้ะออกหาอยู่หากินมันต้องได้แนวกิน
เบิ่งยอดนี่ อวบ เอาพี่น้องจะคำก่อน เอาเรื่องอยู่เด้บักเพชรเด้ แซ่บขนาดเลยบักเคนเอ้ย แซ่บ พอละพี่น้องสำนี้แล้วจ้ะ
เช้านี้ก็พาพี่น้องเลาะ พาชมบรรยากาศยามเช้า
จ้า
อยู่ทิวทัศน์เก็บผักเก็บหญ้า ใจก็อยากได้หน่อไม้พี่น้องแต่เอาไว้รอบหน้า
แม่น
เพราะว่ามัน ก็ยังบ่หมดดอกเนาะมันก็ยังหน่อยเดี๋ยวรอให้มันแตกใหม่อีกเยอะๆก่อนเดี๋ยวบางทีพาไปเก็บอีกครับ
แม่นจ้ะ ยามันผมสติ๊กขาด
ของเราก็ เริ่มมีอนาคตแล้วพอๆกำลังเป็นหน่อปลูกแล้วนี่
<laughs> ที่จริงปลูกหลายกว่านี้แต่มันตายเนาะ
ครับ
มันรอดแค่
โอเคปลูกที่พี่น้องจำได้จะปลูกตลอดแนวนั้นเลยมันรอดถุ่มเดียว
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า